ตอนนี้น้ำเข้าแท้งแล้วนะครับ พอน้ำเข้าแท้งเราก็มาดูปั๊ม ปั๊มก็ต้องเปิดน้ำให้ เปิดน้ำให้ไหลออกแบบนี้ก่อน เปิดน้ำให้ไหลออกแบบนี้เสร็จเหมือนรอน้ำนะครับ ประมาณนี้ถ้าไม่มีน้ำแบบนี้ก็ให้เติมน้ำเข้าไป แบบนี้ แล้วก็ปิด ต้องหาเหล็กมาไว้ใกล้ๆนะครับ อันนี้ไม่มีเหล็กก็ใช้มีดไปก่อน แบบนี้ แน่นปุ๊บเราก็เสียบปลั๊กเลยเอาพี่เสียบเลยครับ พอเสียบเสร็จปุ๊บเราไปเปิดน้ำไปเปิดน้ำทีนี้ เปิดน้ำตัวนี้ก็ได้ พอแบบนี้เสียงเครื่องก็ทำงานนะครับ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับ ก็วิธีสังเกตง่ายๆ คือถ้าไม่มีน้ำในแท้งเราก็ถอดปลั๊กเครื่องปั๊มน้ำอันนี้คือปั๊มน้ำออก ถอดปลั๊กไว้ก่อนนะครับ ก็ ถ้าไม่ถอดก็เดี๋ยวปั๊มจะไหม้ครับ ก็ประมาณนี้